ครับพี่น้อง หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้ว มาตกปลาครับผม ซิดเบ็ดข้างคลองโรงงานนี่แหละครับ ว่าจะได้บ่ คอยติดตามกันเด้อครับเด้อ อ่ะ มาเบิ่งการตกปลาซิดเบ็ดครับ ตอนนี้กำลังใส่เหยื่อเบ็ดอยู่นะครับเพื่อนๆ ใส่เหยื่อเบ็ด เขาใส่เหยื่อเบ็ดอยู่ ว่าจะได้บ่ ค่อยติดตามกันครับ เขาใส่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยเบิ่งเพื่อนๆ จะได้เหยื่อบ่ กันว่าจะได้หรือบ่ได้พี่น้องมาเบิ่งกัน กำลังใส่เหยื่อเรียบร้อยแล้ว มาเบิ่งกัน สิได้บ่ได้ คอยติดตามครับผม โอ้ บ่กินเลยพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันไปอีก ลุ้นไปอีก ลุ้นไปพร้อมๆ กัน ช่วงที่รอปลาติดเหยื่อบ่ติด ชมบรรยากาศไปนำพี่น้อง ผูกหมาไว้ก่อน สิดื้อ เบ็ดก่อนพี่น้อง อุปกรณ์บ่กินให้ เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ก่อน อุปกรณ์ใหม่ละเพื่อนๆ เพราะหันซิดเบ็ดมันเอาบ่อยู่ เอาบ่ได้ เบ็ดคันใหญ่โพด คนเกาหลีเขาเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ โยนลงไปแล้วพี่น้อง แล้วตอนเลิกงานค่อยมาเบิ่งกัน ผูกไว้ ตอนแลงมายามบัดนี้ มันสิได้บ่ มันสิเข้าจักโต มาเบิ่งกันครับ จะได้บ่ได้ โอเค สุขจัง
안녕.
안녕하세요 สวัสดีครับ
오케이, 건져.
โอเค
좋았어.
ได้บ่ได้ครับ มาเบิ่งกัน ได้บ่ ปาดได้หลายเด็ดพี่น้อง พูดละ อือหือได้หลายดูตัวเนี่ย Baby baby เอาทีม ได้ปลามาแล้วพี่น้อง เพื่อนกำลังทำอยู่ตอนนี้ จุกุมจุกุม เอาปลาใส่ก่อนบัดนี้คลุกปลาลงไป น้ำมันพอดีแล้วจวด คลุกน้อยพี่น้อง เหลืองงามขนาดพี่น้องบ่ทอดโดนนี่ครับ เขาว่าต้องทอดสองรอบพี่น้อง รอบแรกก็ขึ้นไว้ก่อน ทูบอลคือสองครั้งชัวร์ทูบอลแฮชัวร์สองครั้งทอดสองรอบ
두 번 해
ทอดสองรอบเพื่อนๆรอบกุมาร
한국말 깻잎.
แกนนิด
예, 깻잎.
ใบง่าเพื่อนๆใบง่า ชุบแป้งใบง่าพร้อม
깻잎.
ชุบแป้งทอดลงไปก่อน สองแผ่นเลย เป็นแบบโชว์ฝีมือ ให้เพื่อนๆเบิ่ง มาสิตา มาสิตา ไปหาปลา ปลาที่เราทอดแล้ว
형 한번 먹어봐요, 이거.
맛있어요? 좋아. แซ่บแซ่บ
맛있어요.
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 먹어. 이거. 오, 좋아. 맛있어.
<laughs> Good, good.
Good, good, good. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพื่อนมากินข้าวนำครับเมื่อนี้ไปตกปลากันก็เลยมาทอดตามที่เบิ้งไงแล้วพี่น้องเด้อเข้าไปเบิ้งอ่ะมุโกโย
아, 먹어요. 이거 생선튀김. 한국말 생선튀김. 생선튀김. 먹어봐요. 큰 거, 큰 거.
อ่า감사합니다.
조금.
ซอสเผ็ดเกาหลีพี่น้องโชโอ้พริก
짠. 맛있어요?
맛있어. 좋아요.
괜찮아요?
좋아요. เพิ่นไปหาปลาให้กินมื้อนี่감사합니다.
아하,
좋아.
괜찮아요. 이거 고추튀김.
พริกพี่น้องพริกชุบแป้งทอด
고추튀김.
แซ่บพี่น้องพริกทอด 맛있어요.
맛있어. 이거 깻잎.
ใบง่าพี่เพื่อนๆใบง่าที่ทอดให้เบิ่งกันล่ะ
감사합니다. 한국 깻잎 튀김.
เกาหลีเขาเรียกว่าใบแกนนิดใบง่าเด้อเพื่อนๆเด้อแกนนิดชุบแป้งทอด
Good.
ชัว กูดกูด
맛있어요. <laughs>
เดี๋ยวผมลองก่อนแซ่บบ่บิ๊กหอยลองก่อน
괜찮아요?
괜찮아 좋아요. 감사합니다. ประเทศให้กินขอบคุณเพื่อนเพื่อนอร่อยแต่กุกมันอร่อย
할로이.
맛있어요.
아, 맛있어요. 할로이.
อร่อย 맛있어요.
한국 소스 따로 있어요. 이거 한국 소스.
ต้องมีซอสมีหยัง
소스. 감사합니다.
좋아.
맛있어요?
맛있어요. อือหืออืมอือหือ
맛있어요.
มาซิซอโยว่าซั่น ลองมึงดูมาซิซอบ่ อือหือ แซ่บ มาซิซอโย แล้วมีโอกาสสิเฮ็ดให้เบิ่งอีก 나중에 낚시
오케이, 오케이.
มีโอกาส
많이 잡아, 많이.
สิเอาหลายๆว่าซั่นเพิ่นบอกว่าสิจับหลายๆ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง พบกับบิ๊กหอยใหม่เด้อ สำบายดีร่ำรวยเงินทอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บาย